คำว่าปีใหม่ก็ถ้าจะพูดกันภาพรวมเนาะยี่สิบห้าธันวาก็ปีใหม่
ครับ
หนึ่งมกราก็ปีใหม่
อืม
ตรุษจีนก็
ปีใหม่จีน
ปีใหม่แล้วมาคนไทยเราก็มายึดถือวันที่สิบสาม
ครับ
เมษาก็ถือว่าปีใหม่
สามเมษา
เพราะงั้นช่วงปีใหม่นี้ก็ ก็ถือว่าปีไหนปีไหนเราก็ต้องสู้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 
อืม
สู้เพื่อใคร คำว่าครอบครัว
ครับหลวงพ่อ
เอาคำว่าครอบครัวเนี่ยสำคัญถ้าเรามองเป็นภาพรวมก็คือบ้านวัดโรงเรียน บวรนะ ทุกคนสู้สู้สู้เพื่อใคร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 สรุปแล้วทุกวันเนี้ย
ครับ
เราสู้เพื่อครอบครัว
อืม
อยู่คนเดียวก็เหมือนภาษาบ้านนอกท่อนเดียว
อืม ครับ
กินคนเดียวกินครึ่งทิ้งครึ่งไม่เสียดายนะพอต่อมามีเมีย ท่อนเดียวเป็น
สอง
สองท่อนต้องนึกถึงเมียแล้วพอต่อมาต่อมาก็นึกถึงลูก
มีลูกครับ
เนาะในครอบครัวขอให้ ครอบครัวทุกท่านเนี่ย มีความรักใคร่กัน
อืม
รักใคร่กันดูแลกันและโดยเฉพาะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มะ
ครับ
เดินทางกลับบ้าน
ครับ
นั้นเดินทางไปทิศหนึ่งทางใด เออ ก็ยังไงยังไงก็เมาอย่าขับ ง่วงก็อย่าขับ เราก็อยากให้ทุกคนทุกท่านเนาะ ในช่วงปีเก่าปีใหม่ ปีเก่าก็ดีลูกปีใหม่ก็ดี เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะ บางครั้งก็ รู้จักคำว่ารักษา เราจะมีคำว่ารัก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 แต่ไม่มีคำว่าเติมว่าษาผัวเมียเมียรักษาผัวผัวรักษาเมียลูกพ่อแม่รักษาลูกลูกรักษาพ่อแม่เนาะ
ครับ
บางทีบางท่านไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเดินทางก็ได้ ฮัลโหลฮัลโหล แม่
ส่งเสียงไปคุยกันแล้วกัน
เออส่งเสียงไปเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ก็ทุกคนเนาะ เดินทางกลับบ้านก็ดีไม่กลับบ้านก็ดี ก็ขอให้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทุกคนทุกท่านเนาะปรารถนาอะไรปรารถนาอะไรแช่ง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 ขอให้สมปรารถนา ขอให้มีสติปัญญาดีอิคิวซังมีพลังเหมือนซุปเปอร์แมนมีความสามารถเหมือนโดเรมอนอย่าซุกซนเหมือนจริงจังอย่างงอแงงี่เง่าเหมือนตุ๊กตาเฟอร์บี้ฉลุยฉลุยฉลุยแลนสไลเดอร์ รวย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 เจริญพร
สาธุ ครับ